เรียบร้อยกันไปแล้วนะคะสำหรับการสร้างกิจการแล้วก็การเข้าไปดูเมนูการตั้งค่าต่างๆค่ะเผื่อกิจการใดนะคะอยากจะแก้ไขก็ไปแก้ไขที่เมนูตั้งค่าให้เรียบร้อยก่อนนะคะหลังจากเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะก็บางกิจการเนี่ยเมื่อสักครู่ก็อาจจะเข้าไปดูในเรื่องของการใส่ฐานข้อมูลค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้ติดต่อนะคะสินค้าแล้วก็ช่องทางการเงินของบริษัทที่เราจะใช้รับเงินแล้วก็จ่ายเงินนั่นเองค่ะ เมื่อเราสร้างฐานข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะรายการต่อไปค่ะเราก็สามารถทำรายการค้าในโปรแกรมบัญชีออนไลน์ PEAK ได้แล้วค่ะ โดยรายการค้านะคะก็จะมีอยู่สองส่วนด้วยกันก็คือทางด้านรายรับแล้วก็รายจ่ายค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของรายรับกันก่อนค่ะ สำหรับรายรับนะคะอ่าก็จะเกิดขึ้นมาได้ยังไงก็เกิดขึ้นมาได้จากเงินเข้ามายังกิจการหรือว่าเป็นรายการค้าที่ทางกิจการของเราเนี่ยค่ะทำการปิดการขายหรือออกเอกสารทางธุรกิจเนี่ยให้กับลูกค้าใช่ไหมคะงั้นเรามาดูที่เมนูรายรับค่ะว่าแล้วโปรแกรม PEAK สามารถออกเอกสารอะไรได้บ้างนะคะ ก็สามารถทำได้ตั้งแต่ใบเสนอราคานะคะใบแจ้งหนี้ใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษี โดยใบกำกับภาษีอะค่ะผู้ใช้งานเนี่ยสามารถเลือกได้นะคะว่าจะออกใบกำกับภาษีเนี่ยพร้อมกับใบแจ้งหนี้ไปเลยตั้งแต่แรกเป็นฉบับเดียวกันค่ะหรือจะออกใบกำกับภาษีพร้อมกับใบเสร็จรับเงิน หรือว่าไม่ออกใบกำกับภาษีพร้อมกับใบแจ้งหนี้ใบเสร็จรับเงินเลยค่ะแต่ออกใบกำกับภาษีเนี่ยเป็นอีกหนึ่งฉบับเลยแยกออกมาเดี่ยวๆแล้วก็หัวบิลเนี่ยก็เขียนว่าใบกำกับภาษีแบบนั้นเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยต้องการจะออกใบกำกับภาษีอย่างย่อนะคะนี่เลยไปสร้างที่เมนูนี้ค่ะ ก็คือเป็นใบเสร็จรับเงินทับใบกำกับภาษีเป็นฉบับเดียวกันค่ะอ่าถ้าเกิดว่าเราออกใบกำกับภาษีพร้อมกับใบเสร็จรับเงินเนี่ยในโปรแกรม PEAK ของเราสามารถสั่งพิมพ์นะคะออกมาเป็นรูปแบบใบกำกับภาษีอย่างย่อ ทั้งในขนาดของ เอ สี่ แล้วก็เป็นแบบเป็นสลิปเล็กๆนะคะก็คล้ายๆกับสลิปเล็กๆของเซเว่นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะนอกจากเอกสารเหล่านี้แล้วโปรแกรม PEAK ของเราสามารถที่จะออกใบลดหนี้แล้วก็ใบเพิ่มหนี้เพื่อนำไปวางให้กับคู่ค้าของเราได้ด้วยค่ะ และก็อีกหนึ่งตัวค่ะนั่นก็คือใบวางบิลเอแล้วใบใบวางบิลในโปรแกรม PEAK ค่ะสามารถที่จะ ใช้งานได้ในกรณีไหนบ้างนะคะ ตัวแรกก่อนเลยปอยจะบอกว่านั่นก็คือในกรณีที่ว่าเราอาจจะเคยออกใบแจ้งหนี้ไปแล้วค่ะ ออกใบแจ้งหนี้สำหรับลูกค้ารายเนี้ยออกไปฉบับที่หนึ่งก็แล้วนะคะฉบับที่สอง สาม สี่เนาะสี่ฉบับแล้วแล้วปรากฏว่าลูกค้าค่ะบอกว่างั้นเดี๋ยวขอรวมยอดทีเดียวแล้วไปจ่ายวันที่สิบเดือนหน้าอย่างนี้ได้ไหมนะคะถ้าเกิดเป็นกรณีนี้ที่เราจะรับเงิน การรับชำระเงินต่อจากใบแจ้งหนี้อะค่ะแบบหลายๆฉบับหรือหลายๆยอดเข้าไว้ด้วยกัน ก็ให้เราเข้ามาที่เมนูรายรับค่ะแล้วก็มากดสร้างใบวางบิลเลยนะคะเพื่อที่จะรวมยอดค่ะว่าใบแจ้งหนี้ฉบับใดบ้างที่เราจะนำมารวมแล้วก็เราก็จะได้ใบวางบิลออกมาอีกหนึ่งฉบับค่ะก็เอาไปวางบิลได้ ข้อดีนะคะก็คือเอ่อเราก็จะได้ไปแจ้งเตือนลูกค้าหรือว่าลูกหนี้รายนั้นนะคะซ้ำอีกรอบหนึ่งได้หรือถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้ต้องการเอกสารใบวางบิลตัวนี้ค่ะแต่อย่างน้อยพอเรารวมยอดเอาไว้แล้วเวลาเราจะรับชำระเงินเข้ามาเป็นก้อนเดียวกันแล้วเราต้องการให้เอ่อเงินที่เราบันทึกบัญชีอยู่ในโปรแกรม PEAK เนี่ยเข้ามาก้อนเดียวตรงกันเลยกับ statement ธนาคารที่มีเงินเข้าก้อนเดียวจะได้ให้กระทบยอดง่ายๆด้วยใช่ไหมคะเราก็มาสร้างใบวางบิลนี่แหละค่ะพอเวลาเรากดรับชำระเงินต่อจากใบวางบิลระบบก็จะได้บันทึกบัญชีตรงกันกับ statement ของจริงนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งตัวค่ะบรรทัดสุดท้ายเลยที่เมนูรายรับนะคะนั่นก็คือการนำเข้าเอกสาร หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นการ Import ข้อมูลในรูปแบบของไฟล์ Excel เข้าไปในโปรแกรม PEAK เพื่อที่จะให้โปรแกรม PEAK ออกเอกสารที่ท่านต้องการเนี่ยพร้อมกันครั้งละหลายๆฉบับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ หรือครั้งละร้อยฉบับหรือห้าร้อยหรือครั้งละพันฉบับก็สามารถทำได้นะคะ และนี่ก็ท่านก็สามารถที่จะเลือกได้ค่ะว่าเอ๊ะแล้วพอเรามาที่เมนูรายรับแล้วจะกดสร้างเองทีละฉบับ ก็ไปที่เมนูนั้นๆนะคะหรือต้องการที่จะสร้างเอกสารพร้อมกันครั้งละหลายๆฉบับก็ให้มาที่เมนูนำเข้าเอกสารนั่นเองค่ะ เมื่อเราเข้าใจภาพรวมนะคะในการออกเอกสารที่เมนูรายรับกันละไม่ว่าจะสร้างทีละฉบับนะคะหรือสร้างพร้อมกันครั้งละหลายๆฉบับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการสร้างกันเลยค่ะ